คนมาเร็วมาเล่นมา
ลงซ้ามาลงซ้ามาดินมาดินมาเลยดินมาเลยดินมาดินมาดินมา ดินมาดินมาดินมา
โอ้โปโปโลมาใส่
โพสโพสโอซีเลยโพสโอซีเลย โฮไว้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 โฮโฮโฮ
ข้างหน้าระวัง
ชาโลอีทชาโลอีทใน5 4 3 2ชาโลอีทมาชาโลอีทมากลับเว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 ทมา กลับเวทมากลับเวทมาลงซ้ามาลงซ้ามาสเปซออกสเปซออกสเปซออกระวังบอมระวังบอมระวังบอมดูบอมให้หน่อยนะใครเห็นแล้วดูให้หน่อย
บอมน่าจะอยู่นอนนะครับผมไม่เห็นที่นอร์ดิ
ระวังสเปซ
โฮก่อนโฮก่อนรอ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 
เสร็จแล้วเก็บเสร็จแล้ว
เสาอีทมาเสาอีทมาเข้าตัวสองเลยเข้าตัวสองมาเข้าตัวสองมาเสาอีทมาเสาอีทมา
แทงกลับมาแทงมา
เสาอีทมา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 ข้างหน้าระวังข้างหน้าระวังถอยมาถอยมา รอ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 ชาโลหน้าประตูใน5 4 3 2ชาโลมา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 เสาอีทมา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 กลับมากลับมารับด้วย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 
เดมอนหน้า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 
รับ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 เสาอีทมาเสาอีทมาออกออกอีกออกอีกออกมาไกลหน่อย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  โหไว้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  รับรับรับบอมรับบอมโหโหโหก่อนโหก่อน รอรอรอ
บอมอยู่ไหนครับ
ที่ไหนที่ไหน
โหก่อนโหก่อน
มันตีเวสด้วยนะ
รอโอเคพี่รอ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 พร้อมปะชาโลชาโลเวสใน5 4 3 2 1ชาโลเวสมาชาโลเวสมาชาโลเวสมากลับมากลับมากลับมาเอ้ยทำไมเอาไม่ได้เลยวะลงซ้ามาลงซ้ามา
ระวัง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 เตรียมรับก่อน
รอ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  โหก่อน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 
มันตีสองประตูนก
รอรอปล่อยมันปล่อยมันโหไว้โหไว้โหไว้ โหก่อนโหก่อนโหก่อน
คาซิบี
รอรอรอ
ระวังแทง
มันรอให้บอมเล่นหรือเปล่ารอรอก่อนรอก่อน โหไว้โหไว้โหไว้อย่าออกไปนะอย่าออกไปอย่าออกไปรอรอข้างในนี้ก่อน โหไปก่อนโหไปก่อน
อ๋อมันจะตีสองทางตรงนี้
โหไว้โหไว้โหไว้ รอรอก่อนนะรอก่อนรอก่อน โหไว้โหไว้โหไว้เล่นข้างในเลยเล่นข้างในไปเลยเล่นข้างในไปเลย โหก่อนโหก่อน เดินออกมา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 แล้วมอง north east north east shallow ใน5 4 3 2 north east north east shallow มา shallow มา south east ไป south east มา south east กลับมากลับมากลับมา
10%
south east มา south east มากลับเข้ามากลับเข้ามาเลยกลับเข้ามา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 ระวังระวังข้างหน้ารอรับข้างหน้าหน่อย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  รอรับข้างหน้าหน่อยรอรับข้างหน้ารอรับข้างหน้ารอรับข้างหน้าลูกการวางให้หน่อยโฮก่อนโฮก่อนโฮก่อน โฮไว้รับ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 
รับ
โฮก่อนโฮก่อนเหมือน fake เลยวะลงซ้ำก่อนลงซ้ำก่อนลงซ้ำก่อน
ยังมี demon ยังมี demon ดูเปอร์เซ็นต์
รอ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 
เปอร์เซ็นต์ประตู
โฮไว้โฮไว้โฮไว้รอรอ shallow west หน้าประตูใน5 4 3 2 1 shallow มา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 ลงซ้ำมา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 
demon demon demon
กลับมาออกมาออกมาออกมาจากหน้าประตูออกมาออกมาเลยออกมาเลยเดินออกมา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 
ประตูเหลือ80กับอีก73ซ้าย
โฮก่อนโฮก่อนโฮไว้
ตรงนี้
มี demon อยู่ยังมี demon อยู่
เรียก
60แล้วนะ
ครับแล้วบอมหน่อยแล้วบอมหน่อยสปอร์ตบอมหน่อยดิโฮก่อนโฮก่อนโฮก่อน
เฮ้ยดูง่ายๆ
โฮไว้โฮไว้โฮไว้ รอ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 ชาโลน็อตหน้าประตูใน5 4 3 2ชาโลมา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 ต่อเวทมารับด้วยรับด้วยรับด้วยรับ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  demon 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 รับหน่อย demon รับหน่อย demon รับหน่อยลงเสามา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 
ดูเปอร์เซ็นต์หน่อยดูเปอร์เซ็นต์หน่อย
เสาเวทมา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 เสาเวท
36 36
เดินเวทมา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 เดินเวท เดินเวทมาเดินเวทมาเดินเวทมา
แทงลูกอีทคนนึง
นอตอีทมานอตอีทมานอตอีทมาโฮไว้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 
ประตู
รอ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 โฮก่อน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 ชาโลนอตอีทใน5 4 3 2ชาโลนอตอีทมาชาโลมาชาโลมาชาโลมาลงเสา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 มาสเปซเอาสเปซเอาสเปซเอาลงเสามาลงเสามา ลงเสามาลงเสามา เดินอีทมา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  รอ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 กลับเวทมากลับเวทมากลับเวทมา กลับเวทมากลับเวทมา
แทงสเต็ปอัพซ้ายขวาดีๆแทงสเต็ปอัพซ้ายขวาร
อรอรอโฮไว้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 ก่อนโฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อน รอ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 โฮไว้โฮไว้รอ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 เดี๋ยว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 โฮก่อนโฮก่อนโฮก่อน
มี demon อยู่
โฮก่อน
ยังมี demon อยู่นะ
ระวัง bomb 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 โฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อนรับรับอีกลูกรับรับอีกลูกรับอีกลูกหนึ่งโฮก่อนโฮก่อนโฮก่อนโฮไว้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 ก่อนโฮไว้ก่อนรอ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 อิงเกตน็อตอิงเกตน็อตหน้าโชกใน5 4 3 2นอนหน้าโชกหน้าโชกดับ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 ลงเสามาลงเสามาลงเสามาเสาอีมาเสาอีมา
แทงหัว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 
เสาอีมาเสาอีมากลับขึ้นมา
จูเซ็ตประตูนะ
กลับขึ้นมารอรับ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 สเปซหน่อยสเปซหน่อยรับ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 หน่อยรับข้างหน้าหน่อยรับข้างหน้าหน่อยรับข้างหน้าหน่อย10 วิ10 วิรับข้างหน้าหน่อยรับข้างหน้าหน่อย
demon อีก5 วิ demon อีก5 วิ
ลงเสามาลงเสามาลงเสามาโฮไว้โฮไว้โฮไว้โฮก่อนโฮก่อนโฮก่อน
ไม่มีต้นไม้นะ
แทงกลับมา
โฮก่อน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 ไม่ไรโฮโฮไว้โฮไว้
ระวัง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 
รอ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 
ออกมาจากตรงนั้น
โฮไว้ก่อน KW จังหน่อย KW จังหน่อยโฮก่อนโฮก่อนโฮก่อนรอรอรอ โฮไว้โฮไว้ชาโลน็อตชาโลน็อตหน้าโชกใน5 4 3 2ชาโลน็อตมาหน้าโชกหน้าโชกหน้าโชกดับดับเสาอีมาเสาอีมารอรับรอรับบอมรอรับบอมรอรับบอมเสาอีมาเสาอีมา เสาอีมาเสาอีมาเดินขึ้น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 มามันลุกมันลุกเสาอีมาเสาอีมาถอกมาถอกมาถอกมา
บอมอยู่ประตู North East ครับบอมวินวอล
ระวังระวังมันจะแทง
รอรอ9 วิ9 วิโฮไว้โฮไว้ โฮก่อนโฮก่อนโฮก่อน รอรอ โฮโฮไว้โฮไว้โฮไว้รับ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 ข้างหน้ารอรับข้างหน้าข้างหน้าถอยมาหน่อยข้างหน้าถอยมาหน่อยเสาอีมาเสาอีมาเสาอีมาถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน รอรอรอโฮไว้โฮไว้มันลุกมันลุกมันลุกรอรับรอรับรอรับ
demon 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 demon
เดี๋ยวเดี๋ยว โฮก่อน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 มันมีอีกลูกนึงมันมีอีกลูกระวังบอมระวังรับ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 โฮก่อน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 รอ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 อิงเกตน็อตหน้าโชกใน5 4 3 2น็อตหน้าโชกหน้าโชกหน้าโชกดับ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 ลงเสามาลงเสามาสวยมากสวยมากลงเสามากลับมากลับมากลับมารอรับรอรับรอรับ รับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อยโฮก่อนโฮก่อนลงเสาอีกลงเสาอีกลงเสาอีกมันจะไถมันจะไถเดินอีมาเดินอีมาเดินอีแทงโฮหน้าโชกไว้รับรับแทงหน่อยรับรับหน้าโชกรับหน้าโชกรับหน้าโชกโฮก่อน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 
แทงตายเยอะ
รอ